ลูกค้านะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายทอเครื่องนะ ไม่ใช่ทอมือนะคะ ราคาเลยดีนะคะ ราคาเลยดี แต่ถามว่าสวยไหมสวยมาก ถามว่าใส่ดีไหมใส่ดีมากนะคะ ดาใส่มาแล้วหลายรุ่นนะคะ รุ่นนี้ดาใส่มาแล้วหลายรุ่น อันนี้คือลายใหม่ล่าสุดที่ทำมา แต่ว่าผ้าเขาเหลือน้อยนะคะ มันเลยทำออกมาได้แบบไม่เยอะนะคะ อันนี้อัดกาวอย่างดีนะ อัดกาวเนื้อผ้านุ่มมาก คือเนื้อผ้าไม่แข็งไม่กรอบเหมือนเพราะว่าเป็นงานผ้าฝ้ายนะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายนะลูกค้านะ มี2สีค่ะ รุ่นนี้มี2สี ตัวสีส้มอิฐเหลือแค่2ตัว สีมันม่วงนะคะ ดาวเหลือน่าจะประมาณ 3-4 ตัวประมาณนี้นะคะจำไม่แม่นนะคะ แต่เหลือไม่เยอะนะคะ ก็คือสีมันม่วง สีมันม่วงคือเมื่อวานดาวเพิ่งปล่อยไปเองนะ ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ 650 นะคะ รหัส A03 นะ ผ้าถุง A03 เสื้อชอฉิงงองู 1 ตัวนี้คือส้มอิฐนะคะ ส้มอิฐนะคะ ส้มอิฐนะ สีส้มอิฐนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ สีส้มอิฐเนี่ยมีความเป็นส้มนะคะ อมน้ำตาลน้ำตาลนะคะ โทนนี้จะเข้ากับผ้าถุงโทนที่เป็นสีน้ำตาล สีแดงมะขามอะไรเงี้ยได้ดีมากๆนะคะ รวมถึงวันนี้ดามีเซ็ตคู่ของเขาด้วย นั่นก็คือสีกระโปรงที่เป็นสีส้มอิฐเหมือนกันนะคะ ซึ่งเซตนี้นะคะจะเป็นเซตที่เข้ากันแบบนี้เลยค่ะนะคะ650 บวก 1,450 บาท ได้เซ็ตคู่ที่สวยมากๆ สามารถใส่ออกงานได้เลย งานบุญ งานกฐิน งานผ้าป่า งานบวชนะคะ งานแต่งได้หมดนะคะ โทนสีส้มนะคะ ใครชอบชุดโทนสีส้ม ดามีจัดเซตให้นะคะสำหรับผ้าถุงลายนี้นะ หรือถ้าชอบสีม่วงนะคะ มีความอ่อนหวานละมุนนะคะ ก็จะเป็นสีม่วงแบบที่ดาใส่ได้เลยค่ะ ชอบลุคนี้นะคะ สามารถจัดได้เลยค่ะ ชอฉิงงองู 1 ตัวเสื้อA03 เป็นผ้าถุงนะคะ โอเค